มาถึงปรากฏนี่เขาปิด renovate เยอะมากแม่หาร้านประจำไม่เจอเจอแล้วน้องทุงทุงค่ะอะไรอะ My House บ้านทุงทุงเอาตัวอะไรก็ได้นะคะที่ไม่ใช่สีน้ำตาลหรือสีดำมาแล้วหนึ่งสอง ทุกคนคะวันก่อนที่แม่ซื้อกล่องสุ่มมาจาก TikTok Shop แล้วแม่ได้น้องคนนี้มานะคะกับน้องคนนี้มาสองน้องนี้ที่สร้างความมึนงงให้แม่มากว่าน้องคือใครนะแล้วก็มีน้องๆมาคอมเมนต์กันเต็มเลยบอกว่าคือน้องทุงทุงทุงและน้องดินดินดินปรากฏว่าเฌอแตมชอบกลับมาดีใจใหญ่ที่บ้านเรามีทุงทุงทุงกับดินดินดินเรามาถามแม่ว่ามีแบบอื่นอีกหรือเปล่าวันนี้นะคะแม่ตั้งใจจะมาดูของให้เฌอแตมค่ะแล้วก็จะมาลองดูด้วยว่าจะมีแก๊งน้องทุงน้องดินบ้างหรือเปล่านะแล้วก็จะมาอัปเดตกล่องสุ่มด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ดูกล่องสุ่มกันนานมากๆแล้วน่าจะมีของน่ารักสุดๆมาแน่ๆเลยเดี๋ยววันนี้เราไปช้อปปิ้งของให้เฌอแตมกันแม่มาเจอเสื้อตัวนี้นะคะน่ารักมากเลยอะเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะเขียนว่า Got stressed เครียดเหรอ Grab your ear and go to Disney หยิบหูมาแล้วไปดิสนีย์กันอุ้ยนี้น่ารักมากแม่กำลังอยากได้เสื้อสีม่วงให้เฌอแตมนะคะ ชุดนี้ก็น่าสบายนะท่าทางใส่แล้วจะไม่ร้อน ยังไม่เจอทุงทุงทุงนะคะจะได้เสื้อเฌอแตมก่อนแล้วคือแม่ไม่ได้มาเดินที่นี่นานมากนะตอนนี้อยู่ที่โรบินสันลาดกระบังนะคะมาถึงปรากฏนี่เขาปิด renovate เยอะมากแล้วร้านต่างๆก็ย้ายที่ค่ะแม่หาร้านประจำไม่เจอก็เลยจะเป็นความเดินมั่วนะคะเห็นอะไรน่าสนใจเราก็ดูกันไปก่อน แต่ที่นี่มีร้านของเล่นที่แม่มั่นใจว่าจะมีทุงทุงอุ้ยเสื้อตัวนี้ก็น่ารัก ดูใส่สบายเหมาะกับอากาศร้อนๆ แม่มาเจอเสื้อน่ารักอีกแล้วนะคะคือว่าแม่อยากได้สีฟ้าให้เฌอแตมไปใส่ตอนนี้มีอยู่สามตัวก็คือมีอันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้จะแนวหวานๆเลยแล้วก็อันนี้ที่จะแนวแบบ บอยๆนิดนึงแม่ชอบทั้งสามอันเลยแต่ว่าแม่ไม่รู้ว่าเฌอแตมจะชอบตัวไหนกลัวซื้อไปแล้วไม่ใส่นะคะตอนนี้ก็คือถ่ายรูปไปให้เลือกว่าจะเอาตัวไหนระหว่างหนึ่งสองสาม เจอแล้วน้องทุงทุงค่ะ คล้ายๆกับตัวที่เรามีเลยอะแต่ว่าตัวที่เรามีเหมือนเขามือเขาติดกันอยู่ตรงนี้นะคะถือกระบองไว้ข้างหน้าอันนี้เขากระบองอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ติดกับตัวเขาแยกกระบองมาไว้ข้างหลังนี่เหมือนเอาซ่อนหลังแล้วก็ย่องย่องย่องไปตีหัวใครได้เลยอันนี้คล้ายๆกับที่เรามีแล้วก็นี่ อะไรอะ My House ทุงทุงบ้านทุงทุงอ๋อนี่เขามีแก๊งอะไรของเขาบ้างเนี่ยแม่มีตัวนี้นะคะกับดินดินใช่ไหมแล้วนี่อะไรอ่ะเป็นช้างกระบองเพชรเห็นปะตัวเป็นกระบองเพชร นี่ปลาฉลามมีขา มีสามขานี่ก็ปลาฉลามสามขา อันนี้ลิงก็เป็นกล้วยปอกกล้วยมาเป็นลิงนะอ๋อช้างนี่มีสองขามีหน้าตาแปลกๆอ่ะ อ๋อบ้านทุงทุงกล่องนี้จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเฌอแตมจะชอบหรือเปล่าล่ะบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ต้องประกอบเองด้วยนะคะเอาไปแล้วก็ไปประกอบเอง นอกจากทุงทุงแล้วตอนนี้เด็กๆเล่นอะไรคะอันนี้ Minecraft เอาไปต่อเป็น Minecraft เองได้อันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยไปดูกล่องสุ่มไป อืม นี่ก็ Minecraft เป็น Minecraft ในหนังนะคะเป็นตัวละครที่อยู่ในหนัง Minecraft นี่คิมอนอะไรอ่ะ อ๋อเป็นกระเป๋า หลังๆแม่ไม่ค่อยได้ดูกล่องสุ่มนะอันนี้แม่เพิ่งเห็นไม่รู้ว่านานหรือยังลาบูบูรุ่นใหม่นี่สีน่ารักมากรุ่นเนี้ยแม่ไปเห็นตัวจริงมาแล้วชอบสีมากเลยเป็นสีออกแนวพาสเทลนะคะมีตัว secret ตัว secret สีอะไรอ่ะใครรู้บ้าง คอมเมนต์บอกแม่หน่อย มากล่องสุ่มอีกร้านนะคะตัวมาใหม่ส่วนใหญ่เป็นตัวเล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่แม่อยากได้ตัวนี้มากเลย ทำไงดีอ่ะเราจะแกะแล้วได้ตัวนี้ไหมเนี่ยน้อง เอ็ม เอ็ม นะคะกระต่ายหูยาวมีตัวไหนบ้าง เนี่ยเอาจริงก็น่ารักทุกตัวนะแต่แม่อยากได้สีดำจะได้เป็นเหมือนมินนี่เมาส์แล้วก็น้องไอติมน่ารักมากน้องไอติมนี่คือนมมิจิ๋วอุ้ยนมมิ นมมิก็น่ารักอะ นมมิจิ๋วสองร้อยยี่สิบนะคะน้องเชอรี่คู่ซามูเอลนะ ดูสิเป็นคู่หมดเลยแต่มีหลายสีนะคะอันนี้สองร้อยห้าสิบ ซามูเอลสีม่วงนี่เหมือนเป็นมังคุดเลยเนาะ ยูกินะคะเป็นสัตว์ทะเลโอ้ย เออตอนนี้มีแต่ตัวเล็กๆออกมาเยอะมากเลยนะก็ดีนะน่ารักแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนี่เรามาเจอแล้วลาบูบูรุ่นใหม่ สีพาสเทลสวยมากฟันเขานะคะมีฟันซี่สุดท้ายเป็นฟันสีเข้มด้วยอะ น่ารักจังเราดูตาตาเป็นสีเหมือนกาแล็กซี่ สีตัวก็คือสีเหมือนกาแล็กซี่นะฟ้าชมพูม่วงถ้าได้ตัวนี้ก็ดีอะน่ารักน้องบูสามนะแปดร้อยเก้าสิบอ๋อเขามีชื่อด้วย Love Hope สีม่วงคือรักนะคะโชคดีอุ๊ยความหมายดีๆทุกตัวเลยอุ๊ยนี่ก็ดีอ่ะมอนเลียนนี้น่ารักมากถือ surfboard ที่เป็นรูปไอติมนะคะ เป็น figure ตั้งโชว์อุ๊ยน่ารักอ่ะเคสโทรศัพท์ Crybaby รุ่นไหนรุ่นแม่หรือเปล่า iPhone สิบห้า Pro รุ่นแม่ด้วยเคสมอลลี่ก็น่ารัก ตอนนี้ท่าทางจะได้ของแม่มากกว่าของเฌอแตม แม่เจอของน่ารักเต็มเลยอะแต่ว่าแม่ไม่เจอทุงทุงให้เฌอแตมเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่เขามีขายก็คือเรามีอยู่แล้วเรามาส่องกล่องสุ่มดีกว่ากระเป๋าน้องเบบี้ทรีนะคะเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลังตัวใหญ่ยักษ์เลยอุ๊ย ซามูเอลยักษ์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกระต่ายหมดเลยนะคะมีทั้งหมดหกแบบแล้วก็มี secret สองตัว นี่ก็น่ารักน่ารักทุกอันเลยอะแม่อยากได้สองตัวนี้แม่อยากได้ตัวที่มีโชว์อยู่นะคะอุ๊ยทุกคนนมมิที่เป็นเชอร์รี่นี่น่ารักมาก เอาจริงนมมิน่ารักทุกอันเลยอะ หรือเราควรจะมาทางนมมิ เอานมมิดีกว่า มาเลือกกันเลยมีอยู่เก้ากล่องนะคะมาดูว่าเราเอากล่องไหนดีหนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม อันนี้ละกันนี่อันนี้อันนี้ เขาเป็นรุ่นที่โนมิเป็นขนมหวานนะคะเป็นขนมหวานแบบต่างๆเอาตัวอะไรก็ได้นะคะที่ไม่ใช่สีน้ำตาลหรือสีดำแม่อยากได้สีหวานๆไม่อยากได้สีเข้มๆเดี๋ยวมาแกะดูกันเลย ตัวนี้น่ารักอ่ะเป็นสีเขียวเป็นไอติมตกเหมือนอมหัวโนมิอยู่มาค่ะทุกคนมาลุ้นกัน มาแล้วแม่เห็นการ์ดแล้ว หนึ่งสองสามอุ้ยดูดิ <laughs> บอกว่าไม่อยากได้สีดำกับสีน้ำตาล ได้สีดำเลยอ่ะ มาดูหน้าตาน้องกันค่ะ ตัวจริงเขาอาจจะทำให้เราเปลี่ยนใจที่ผ่านมาโนมิก็คือน่ารักทุกตัวนะคะยังไงตัวนี้ก็ต้องน่ารักแหละ ทาดา โอ้ยน้องน่ารักอยู่นะเป็นน้องแมวนะคะใส่หมวก เอ๊ะหรือเป็นเชอรี่เป็นสีม่วงๆอ่ะแล้วตาเขาเปลี่ยนได้ นี่เขาตาเปลี่ยนได้แล้วก็มีห่วงมาให้นะคะดูน้องสิคะมองบนใส่แม่ด้วยแม่บ่นมากได้สีดำถึงเราจะไม่ได้ทุงทุงทุงไปให้เฌอแตมนะคะเดี๋ยวแม่ให้เป็นน้องแมวโนมิแทนละกันเฌอแตมมันน่าจะชอบแหละดูสิคะมองบนไม่เลิกแก้ใหม่แก้ใหม่ นี่เป็นตาแป๋วแหววแล้ว ไหนๆเราไม่ได้น้องทุงให้เฌอแตมนะคะเรามาดูอย่างอื่นฝากเฌอแตมกัน อุ๊ย น่ารักเชียวเป็นบรัชนะคะทาแก้มมีแพ็กเกจน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย จริงๆแม่อยากได้ลิปให้เฌอแตมนะคะแบบว่าทาง่ายๆเวลาถ่ายวิดีโออันนี้เขาจะเหมือนปากกา ก็ดูพกง่ายทาง่ายดีอันนี้แม่ลองสีมาแล้วนะคะสีที่ชอบที่สุดจะเป็นสีนี้ เบอร์นี้คิดว่าเหมาะกับเฌอแตมเดี๋ยวนี้ไปฝากเฌอแตมด้วยอุ๊ยทุกคนลิปหมูเด้งหรือควรเอานี้ไปให้เฌอแตม น้องหมูเด้ง ลิปทิ้นน้ำนะคะอันนี้ก็หมูเด้งอันนี้แบบเป็นแท่ง ตกลงแม่เลือกเป็นลิปปากกานี้ค่ะไม่ได้เอาน้องหมูเด้งไปเพราะว่าเคยใช้มานะเราก็รู้สึกว่าแบบปากกาอย่างเงี้ยใช้สะดวกดี เสร็จแล้วนะคะวันนี้ เราไม่ได้น้องธงให้เฌอแตมเราได้น้องเหมียวแต่ทุกคนดูสิ แม่รู้สึกว่าโนมิอันเล็กเนี้ยค่ะเขาทำไม่ค่อยเนียบอ่ะคือเหมือนขนฟุ้งๆลายไม่ชัดอ่ะดูมีขนส่วนเกินต้องไปตัดแต่งเล็กน้อย คือเหมือนตอนตัวโตๆเขาจะเนียบกว่านี้ ผิดหวังโนมิเบาๆนะคะกับได้ลิปกลอสมานะคะสองอย่างที่ฝากเฌอแตมเราตามหาเพื่อนใหม่ให้ทุงทุงไม่สำเร็จนะเพราะว่าตัวที่ร้านมีอยู่ก็เหมือนของเราเลยเอาไว้ข้างหน้าถ้าแม่ได้เจอเพื่อนน้องทุงทุงนะคะแม่จะพามาให้ทุกคนรู้จักถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับทุงทุงกับดินดินไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ